คาเฟ่ คาเฟ่เหนื่อยลูก อย่าร้องนะลูกนะเหนื่อยแล้วใช่ไหม มาในวันนี้เรามาฝึก เดินออกนอกบ้านกันเลยนะเออ ฮะ คาเฟ่เหนื่อย เหนื่อยคาเฟ่ออกมาเลยลูก คาเฟ่มาเลย นี่มาเอาอาหารจากแม่นี่มาอ่ะคาเฟ่มาเลยมาเลยมาเลยออกมาค่ะออกมาค่ะเดินมาค่ะเดินมาออกออกมาออกมาจากกรงเลยเอาลูกเออเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาคาเฟ่คาเฟ่มาค่ะอ่ะ คาเฟ่มาอ่ะ มานี่มาคาเฟ่มาถึงมาถึงแม่ มานี่มาเอามา คาเฟ่ อ่ะค่ะ มาค่ะคาเฟ่มาเร็ว คาเฟ่มาเอาลูกมา อ่ะโอเคโอเค เออเหนื่อยแรงเหนื่อยแรงอืม มาขยับมาขยับมาค่ะ มาอีกค่ะมาอีกค่ะ กาแฟกาแฟ เดินมาเดินมาคาเฟ่ มาถึงมาถึง มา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 เลยมานี่มานี่ <laughs> เหนื่อยก็มาละเดินมาเร็ว คาเฟ่มา มา กาแฟ มาได้ลูก มาเร็วอ่ะ เอาไหม มามามาเดินมาลูก โอเคเอากินก่อนกินก่อนเหนื่อยแรง อ่ะกินก่อนเออกินก่อนเหนื่อยแรง อืม น้อยไหม วันน้ำมิดไหมอ่ะวันน้ำมิดนะ อ่ะเอาไหมคะ อยากกินน้ำหน่อยนึงโอเค อืมโอเคได้แรงอก